บ่าวยอด มนุษย์ถ้ำลาวตาสว่าง
ครับ ครับ
วันนี้รู้เลยว่าประวัติศาสตร์ล้างสมองออกมาพูดแบบนี้ สื่อสารแบบนี้ให้คนฟังด้วยกันครับ
ສະບາຍດີ ສາມຊາດອິນໂດຈີນ ລາວ ຫວຽດນາມ ກຳປູເຈຍ ຮ່ວມໂຊກຊະຕາກຳອັນດຽວກັນ ຕໍ່ສູ້ກັບຈັກກະພັດອາເມລິກາ. ອັນນັ້ນເປັນປະຫວັດສາດທີ່ເຮົາຮຽນຢູ່ປະຖົມ ຢູ່ມັດທະຍົມ ເປັນປະຫວັດສາດປຸກລະດົມຂົນຂວາຍໂຄສະນາຊວນເຊື່ອໃຫ້ຄຽດຊັງອາເມລິກາ. ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ລະ ໃຊ້ບໍ່ໄດ້ຈັ່ງໃດ? ຄືຜູ້ນຳກຳປູເຈຍຈັ່ງຊີ້ກໍສະຫຼາດແກມໂກງ ກໍທັງຫາເລື່ອງລາວ ຫາເລື່ອງໄທ ຫາເລື່ອງຫວຽດນາມ. ຄັນຄືຫວຽດນາມຈັ່ງຊີ້ກໍ ໂອ້ ອ້າຍນ້ອງຫວຽດນາມຢູ່ ລັດຖະບານເພິ່ນເຊື່ອແນວນັ້ນ ແຕ່ວ່າໃນໂຕຈິງລະ ໄມ້ລະເບິດປ່າຍ້ອນອ້າຍນ້ອງຫວຽດນາມ. ບໍ່ແຮ່ຢູ່ແຂວງອັດຕະປື ບໍ່ຄຳຈັ່ງຊີ້ນະ ເຂົາມາຂຸດຄົ້ນຈົນຊິເບິດລະ ກໍຍ້ອນອ້າຍນ້ອງຫວຽດນາມ. ແລະນອກຈາກນີ້ກໍຍັງມີຈີນເຂົ້າມາປະສົມໂລງເຂົ້າໃນການຂຸດຄົ້ນບໍ່ແຮ່.
บ่าวยอด ตอนนี้ตาสว่างแล้ว
ครับ
รู้แล้วว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นประวัติศาสตร์ล้างสมอง
ครับ
ก็ประมาณว่าผู้นำเขมรเองก็ฉลาดแกมโกง
ครับ
อย่างเวียดนามเองก็เป็นไอ้น้องหรือว่าพี่น้อง แต่ว่าป่าไม้หมดแล้ว
ครับ
เพราะคนเวียดนาม และยังมีจีนมาผสมโรงอีก
ครับ
วันนี้ก็เลยออกมาเปิดปากพูดนะ สะท้อนความจริงให้ลูกให้หลานได้รู้ว่า บางสิ่งบางอย่างมันก็เชื่อไม่ได้เนาะ
ครับ
อะไรที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นความจริงเรื่องราวใหม่ๆในยุคใหม่ มันก็ควรที่จะเป็นความจริงอันใหม่ที่ต้องเชื่อตามหลักความจริงนะบ่าวยอด
ครับ ก็เหมือนในคลิปก็บอกว่า คนลาวเนี่ย สอนให้ไม่ชอบไทยนะ ในคลิปก็มีสอนไม่ชอบไทย ก็คือสอนให้รักเวียดนาม รักเขมร
ให้เกียรติอเมริกา
ให้เกียรติอเมริกาแต่นะครับ คนลาวสมัยใหม่ คนลาวปัจจุบันเนี่ยเขากลับรักประเทศไทยนะครับ ถามว่าเขาเกลียดเวียดนามไหม เขาก็ไม่เชิงเกลียดนะ
ไม่เกลียด
แต่เขาไม่ได้พูดถึงเฉพาะคนที่ประชาชนนะ ก็คือเขารักประเทศไทย เพราะทำไม เพราะนี่แหละมันคือความจริงนะบ่าวแจ๊บนะ ประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยมีนะที่จะมาสัมปทานนู่นนั่นนี่ไม่ค่อยมีนะถ้ามีทุกบริษัทธุรกิจมันเนี่ยมีนะครับ
ใช่ครับ
แต่ส่วนที่เอาบ่อแร่มันจะเป็นจีนเวียดนามแบบนี้ในในคลิปที่เขาบอกมาคือเห็นอย่างชัดเจนว่าเขามาด้วยผลประโยชน์นะครับ
เนาะ
พี่น้องแต่ทำไมพี่นะครับ ถึงรวยเอารวยเอานะครับ
เนาะ
แต่ทำไมน้อง
น้องจนเอา
จนเหมือนเดิมนะครับ ถนนก็ถนนลูกรังนะครับ คือไม่มีการพัฒนานี่นะมันเป็นสิ่งที่คนลาวยุคใหม่เนี่ยครับเขาไม่สนใจเวียดนามนะเขาสนใจแต่ประเทศไทย ถามได้เลยว่าคนลาวเนี่ยที่ สัก20เนี่ย เขารักประเทศไหนมากกว่ากันก็ประเทศไทยนะครับ
แน่นอน
เพราะว่าการเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ประสบการณ์นี่แหละมันสอนให้เรารู้ว่า ประวัติศาสตร์นะ มันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดบ่าวแจ๊บ
ใช่
นะ
ก็คือเรื่องหน้าประวัติศาสตร์เนาะมันจะถูก เขียนขึ้นมา
นะครับ
มันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบว่าเกิดเหมือน เขาเรียกอะไรมันไม่ได้สืบกันมาเหมือนดีเอ็นเอไม่ใช่อย่างนี้นะแต่ถูกเขียนขึ้นมาก็สามารถปั้นแต่งยังไงก็ได้
ครับ ครับ
นะให้คนเชื่อให้คนศรัทธานะคนที่ไม่รู้ก็ต้องเชื่อตามอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ ลุงมนุษย์ถ้ำอ๋อไม่ใช่ลุงมนุษย์ถ้ำ ก็ตอนนี้แกเปิดหูเปิดตาแล้ว
ครับ
แกก็เป็นคนที่เห็นโลกมองโลกความจริง
ครับ
ก็เลยเอามาสะท้อนสังคมให้ฟังว่า ไอ้เก่าๆเดิมๆประวัติศาสตร์เก่าๆเดิมๆนั้นน่ะควรลืมได้แล้ว
ครับ
แล้วควรพิจารณาจากความจริง
ครับ
ว่า ทำไมป่าไม้ในประเทศเราหมดเพราะใคร
ครับ
เขาไม่ได้สอนให้เกลียดนะแต่เขาสอนให้รู้ความจริงก็คือ แล้วมีจีนอีกจีนนี่ต้องการอะไร ต้องการบ่อแร่แร่ทุกแร่นี่จีนเขาจะมีส่วนมาสัมปทานแล้วก็ขุดเอาไป
บ่แร่บ่แร่ ครับ
นะแล้วก็ป่าไม้เวียดนามก็มีส่วนเยอะมากในการที่จะโอ้เยอะมากๆเลยที่เอาไป
ครับ
ส่วนอย่างเขมร ก็ เขาก็ฉลาดแกมโกงจริงๆแหละ เมื่อก่อนเขาก็เคยที่จะประชิดชายแดน จะซัดกับเราเหมือนกัน
ครับ
ทั้งที่ในประวัติศาสตร์บอกว่าเราเป็นพี่น้องกัน
ครับ
พี่น้องคงจะไม่อยากจะอย่างนั้นหรอกคนอาวุธสงครามแล้วก็กองกำลังไปประชิดชายแดนลาว
ครับ
นะแต่ดีนะที่ว่าไหวตัวทันเราก็ รับมือทันนะครับ
ครับ
ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนไทย
ครับ
นะก็เลย ลุงแกก็เลยเอามาสะท้อนให้รู้ว่า จริงๆแล้วสิ่งที่เรารู้กันเราเรียนกันเนี่ยเราจะเอาทั้งหมด
ครับ
เอาแค่ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเอาเป็นบทเรียนแล้วกันตรงนั้นไปเป็นถอดถอนบทเรียนส่วนปัจจุบันก็อย่างที่เห็น ไทยเขาก็เจริญสหรัฐเขาก็เจริญไม่รู้จะเกลียดทำไมถ้าเกิดว่าเรากลมเกลียวเป็นการค้าได้เราก็จะอีกจะได้ประโยชน์นะ
ในการที่เราเรียนประวัติศาสตร์เนาะมันก็ ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งก็เป็น บทเรียนอ่ะ
เป็นความรู้
เป็นความรู้
ที่ไปที่มา
ที่มันเกิดขึ้นจริงเอาเราก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริง
ครับ
แต่ถามว่าจะให้เกียรติไหมเพราะว่าปัจจุบันนี้คือมันผ่านไปแล้วนะเราก็เอามองมุมนี้ว่าให้ผ่านไปถามว่ามันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นจริงไงในสปปลาว
เนี่ยอย่างเงี้ย บ่าวยอด สามชาติอินโดจีน ลาวเวียดนามกัมพูชาบอกว่าสู้ศัตรูคนเดียวกันก็คืออเมริกาใช่ไหมแต่ดูเวียดนามสิ
ครับ
<laughs> มีสัมพันธ์อันแน่นๆกับอเมริกามากเห็นไหมเขา
ครับ
เจรจาเรื่องภาษี
ครับ
อะไรนะอเมริกาลดไปพวกภาพเลย
ครับ
แล้วดูเขมรตอนนี้ อเมริกาไปหนุนเฉยเลย เอ้าเราเป็นพี่น้องกันทำไมเราเกลียดอยู่ประเทศเดียวอ่ะ มันเหมือนถูกหลอกให้เกลียดยังไงไม่รู้
มันก็แน่นอนอยู่แล้วถ้าหากว่ามองอดีตอะนะอดีตที่มันผ่านไปแล้วอะ
ครับ
ยังจมปักอยู่เพราะว่าปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
ใช่
เหมือนอดีตมันคือกินประจำวันอ่ะมันไม่มีการพัฒนาค้าขายต่างประเทศแบบนี้มันไม่มีนะเมื่อก่อนนะก็ต้องยอมรับแต่ปัจจุบันนี้คือเราต้องพัฒนาหันหน้าเข้าหาสังคมโลกอ่ะ
เนาะ
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคือโอ๊ยคนไหนไม่ถูกใจ ตุยทิ้งอย่างเดียวเนาะว่าอะไรไม่ได้ใช่ไหมบอกจะแต่ปัจจุบันนี้ก็คือทำอะไรก็คือโลกโซเชียลมันเยอะ
ใช่ มันเยอะเพราะฉะนั้น
นะ
คิดจะ พูดจะทำอะไรใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้ามันมีความคนเราก็มีความแตกต่างทางด้านความคิดบ้างแหละ
ใช่ใช่ ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเกลียดชังกันนะแต่ทีนี้คืออันไหนดีทำไมเราไม่เอา
ครับ ครับ
อันไหนที่ดีทำไมเราไม่เอาสมมติว่า
ใช่
อันนี้ดี 10% อันนี้ดี 20% เอาอันดีมารวมกันดีไหม
ครับคือสมัยก่อนต้องยอมรับเลยว่า มันสถานการณ์พาไปว่าจะนะที่มันมีแบบนั้นอ่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าเขมรจะยังอยู่ไหมถ้ามันเหมือนเมื่อก่อนถ้าเปรียบเทียบเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย
ไม่อยู่
ใช่สมมติชายแดนไทยเขมรเนี่ย
ไม่อยู่ไม่อยู่แน่นอน
หมอยอดเชื่อว่าเขมรเนี่ยก็ยัง ไม่พูดเยอะแบบนี้หรอกไม่ได้พูดเยอะแบบนี้แหละ
ใช่ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการรบกันเอา เขาเรียกว่าเอาประเทศเอาดินแดนเนี่ยมันได้มันทำได้ทุกวันนี้มัน
ดินแดนนะดินแดนนั้น เออแต่ปัจจุบันนี้ก็คือมันไม่มีแล้วแหละเนาะเพราะฉะนั้นประเทศเขาเจริญกว่าต้องยอมรับนะก็ต้องหันหน้าเข้าหาเขาเพื่อจะพัฒนาไม่ต้องเกลียดเขาหรอกนะ
ทำยาก ใช่ เนาะ ใช่ใช่ก็คือถ้าเกิดเรา ปิดไว้เลยปิดแบบสนิทเลยไม่มองความเจริญของเขาเลยเรามองหาอีกฝากฝั่งหนึ่งโดยที่ไม่ใส่ใจอะไรเขาเลย ทีนี้เราน่าจะมืดบอดมองไม่เห็นโลกในขณะที่เขานี่เจริญเอาเจริญเอาไปถึงดาวอังคารไปถึงดวงจันทร์เราอ่ะยังจมดิ่งอยู่ในถ้ำในรูเพราะฉะนั้น
ครับ
ลุงมนุษย์ถ้ำคนนี้เขาก็ผ่านตรงนั้นมาแล้ว
แน่นอนนะ
วันนี้ก็เลยเอามาสะท้อนให้ สังคมเราได้เห็นเนาะเพราะว่าที่เขาพูดถึงนี่เขาก็พูดถึงเขมรด้วยเวียดนามด้วย
ครับ ครับ
ที่ที่สุดแล้วก็ อย่างเขมรเองก็ไม่ได้รักลาวที่แท้จริง
นะครับ
เห็นไหมก็เคยกบฏต่อลาวต่อไทยเขมรเนาะอย่างเวียดนามเองก็จะให้รักแบบกลมเกลียวถึงขั้นไม่เอาผลประโยชน์เลยได้ไหมไม่ได้เนาะทุกอย่างมันก็ต้องมีผลประโยชน์เกิดขึ้นระหว่างกันแต่ว่าลาวเวียดนามก็รู้ว่าสายสัมพันธ์ดีไม่ดีแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เกลียดนะเขาพูดไม่เขาไม่ได้สอนให้เกลียดนะหมอยอด
ครับ ครับ ดีดีดี ครับ
เขาแค่มาอยากให้แบบให้มองใหม่ว่าเฮ้ยอเมริกาเนี่ยเขาเป็นยังไง
ให้อภัยนะ
แล้วทำไมเวียดนามยังอยู่กับอเมริกาได้
ครับ
บ้านเราทำไมอยู่ไม่ได้
ครับ
เขาไม่ได้ไม่ได้หมายว่าฝักใฝ่ฝ่ายใดนะ
ครับ
ถ้าตรงดีเราเอาหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็เหมือนประเทศไทยเนี่ยเป็นมิตรกับทุกชาติเลยนะยกเว้นเขมร
ครับ ยังเป็นกันไม่ได้
เพราะเขมรไม่เป็นมิตรกับเขาไง
ครับ
ถ้าเป็นมิตรเขาก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
ครับ
เนาะ ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมบ่าวยอดเท่าที่เห็น
ก็อยากเพิ่มเติมนี่แหละคือคนลาวนี่แหละนะ พูดเกี่ยวกับประเทศไทยนี่แหละคือคนลาวนี่แหละก็คือเขามาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็ตาสว่างมากขึ้นนะคนลาวที่มาอยู่ประเทศไทยเพราะว่าได้ดูสื่อโซเชียลต่างๆนี่แหละครับได้เห็นถึง
ใช่ครับ
พฤติกรรมเนาะของมนุษย์ถ้ำคือคนลาวนี่แหละแต่ว่าคนนี้ก็ยินดีด้วยที่เขาตาสว่างแล้วคนลาวคนนี้ครับที่ออกมาพูดความจริงนะครับว่าเพราะว่าเขาอยู่สังคมเนี่ยก็คือนานแล้วนะครับวันนี้ออกมาตาสว่างออกมาเปิดเผยความจริงว่าให้เปลี่ยนโลกมุมใหม่นะไม่ใช่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะตอนนี้เขาคือบอกให้คนลาวเนี่ยตาสว่างได้แล้วครับ
ใช่ครับ ก็คือว่าช่วงท้ายก็หวังว่ามนุษย์ถ้ำทั้งหลายที่ยังมืดมัวอยู่นะ มืดบอดอยู่ ก็อยากให้เห็นโลกความจริงนะ คนรุ่นราวคราวเดียวกับพวกท่านเขามาสะท้อนหลักความจริงให้เห็น ก็หัดดูหัดมอง จะได้มาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ต่อว่าคนลาวแรงงานลาวที่มาอยู่ประเทศไทยเลยเนาะ ก่อนจะจากโลกใบนี้ไปอยากให้ตาสว่างนะครับ ได้รู้ความจริงนะครับผม ฝากไว้เท่านี้ ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ